เนี่ยนวัตกรรมตัวนี้นะคะทางกรมชลมีที่ท่านนายกแจ้งก็คือผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ในการให้ประชาชนได้ไปใช้งานได้จริงใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่ตะกี้นี่ผมได้พาท่านผู้ชมทุกท่านไป ดูงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายนะและตอนนี้ผมได้มาที่ กวานพะเยาครับ เพื่อมาแอว มหกรรมเกษตรและการท่องเที่ยว และตอนนี้ครับ เปิดคลิปผมอยากจะให้ท่านผู้ชมมานี่ครับป้ากับอันช่างเปาก่อนนะฮะ ผมยังบ่ฮู้ข้อมูลอย่างเลยว่าวันนี้มีอะไรอย่างพอง เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ช่างเปาได้เป็น guideline ให้ผมสักหน่อยว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรอย่างพองที่เขาจะพาท่านผู้ชมไปดูพร้อม ๆ กันครับ
ครับสวัสดีครับทางเปาครับก็
ครับ
วันนี้เป็นวันเปิดครับงานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวสวนดอกไม้งามริมกวานพะเยานะครับ ก็
ครับ
วันนี้เป็นพิธีเปิดนะครับเนาะก็เดี๋ยว ขบวนแห่ก็จะเริ่มประมาณ4:30นะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ แต่ละแต่ละแต่ละ ซุ้มแต่ละซุ้มเขาก็จะจัดงานกันเต็มอลังการมากนะครับครับโดยเฉพาะของชลประทานนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีแขกมาท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ครับ แขกตอนนี้ที่กำลังอยู่ในซุ้มนี่เป็นใครครับผม
ครับเป็นอธิบดีกรมชลประทานของเรานะครับ
อ่า
ครับก็ กำลังตรวจข้อมูลแล้วก็เพื่อที่จะนำเสนอท่านรัฐมนตรีนะครับ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้ท่านรัฐมนตรีจะมาด้วย มาเป็นประธานเปิด
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างเปานะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ผมกำลังขี่มอไซค์มาเอารถมาจอดโหถ้าใครเอารถใหญ่มานี่เข้ายากมากครับ ขอบอกคนเยอะครับ <laughs> แล้วตอนนี้ครับ ก็เรียกว่าอัน กิจกรรมกำลังดำเนินไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้มีแขกเข้ามาดูเป็นระยะระยะแล้วนะฮะ นี่ฮะ อธิบดีกรมชลประทานก็ได้มาเยือนเพื่อเตรียมตรวจเตรียมความพร้อม อันนี้เดี๋ยวเขาเก็บบรรยากาศสักน้อยนะครับ นี่ฮะ
กพ
นี่มาจากไหนไหมนี่ เชียงรายแล้วนะครับเนาะโอ้ ยินดีต้อนรับครับพะเยายินดีต้อนรับ ข้อมูลต่างๆนี่ เขาจะหู้แบบสดๆไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าผมก็มีข้อมูลน้อยมากนะครับ อย่างนี้
ค่ะก็เดี๋ยวเราด้านหน้าค่ะเดี๋ยว
ตอนนี้
เดี๋ยวเราพากันได้ชมนะคะ สักครู่นึงค่ะขออนุญาตเลยค่ะนิดนึง ไม่ได้นะคะ
ผอ.ปาโมกกรุงเมืองครับก็ ให้ข้อมูล
ได้รางวัลก็ว่าไป รัฐปี66ใช่ไหม ได้ครับ จบแค่นั้นแหละพอแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ
ส่วนอีกสองอันก็คือด้านฝั่งด้านหลังนี่
เฮ็ดนะ สวัสดีครับ ต้องอ้อมมาแห่งฝั่งหนึ่งก่อนครับ ขออนุญาต เริ่มต้นจากจุดนี้นะฮะของคุ้ม8ของกรมชลประทานนะฮะ สำหรับการพาท่านผู้ชม มาแอวที่กวานพะเยาในงานมหกรรมเกษตรและการท่องเที่ยว เอ้ามาฝั่งนี้
ไปแล้วจบนี่ไปไหน จะมีรถ กำลัง เชิญคนยาก จะบอกว่า การแกรู้แล้วล่ะ
อ๋อนี่จะเป็นการซ่อมคิวด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคงจะเข้ามาเยี่ยมชมใน คุ้ม8ของกรมชลอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมคิวในเรื่องของการ present ข้อมูลต่างๆ
การวางแผนพัฒนาขนาดใหญ่กับการที่กรมได้วางไว้ครับ
ก่อนที่เราจะไปเดินแอวกันตั้งนอกนะฮะก็ เข้ามาแอวคุ้มนี้กันถือว่าเป็น คุ้มที่ เริ่มต้น เปิดคลิปในการ สปอร์ตพาทัวร์วันนี้นะฮะ
แล้วก็เราก็ งบของพะเยาเราก็วางไว้ครอบคลุมแล้ว
ค่ะก็เมื่อกี้หนูช่วยถามมานะคะที่พี่หมอดีเดี๋ยวหลังจากที่เราจบจากบูธนี้นะคะเดี๋ยวเราเหลืออีกหนึ่งโซนนะคะอีกประมาณ40 นาทีนะคะพี่ๆเขาแจ้งว่าให้เราไปตรงนู้นกันแต่ระหว่างนี้เรายังอยู่ตรงนี้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวพอเราจบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีรับรางวัลจากโซนที่3นะคะอีกโซนเดียวนะคะอยากให้คุณพี่อยู่ไปจนถึงรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้เลยค่ะ
ถ้าสมมติ โอเคแต่ถ้าไปตรงนี้มัน
ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ของบางระกำโมเดลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมประจำทุกปี การที่จะได้ทำนาก็ต้องรอ
โอเคครับผมก็ ถือว่า
อันนั้นเราก็เสี่ยงต่อการน้ำท่วมในช่วง
จุดนี้ก็ถือว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ รัฐมนตรีเปิ่นจะเข้ามาเยี่ยมชมอย่างแน่นอนครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะมีการ ไปดูซุ้มอื่นๆตัวนะฮะตอนนี้เขาก็มาเดินแอวของเขาได้ละ ขอบคุณช่างเปานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดิน
ครับ
พาท่านผู้ชมเดินทัวร์ดูก่อน
ครับ
ครับผมขอบคุณครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะได้มาอีกรอบนึงนะถ้ามีโอกาส ติดตามคณะรัฐมนตรีแล้วก็
เพื่อจะหลีกเลี่ยงจากการ
คณะติดตามที่จะมาดูงานนะฮะ
ปรากฏว่าผลผลิตดีและเก็บเกี่ยวกับน้ำท่วมไม่เกิดความเสียหาย
เอาครับมาดูครับ นี่พ่อแม่พี่น้อง
หลังจากเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว
มาแอวกันโอ้โหหลายคนเลยนะ
ทางโครงการ
มาจากหลายๆตี
จะใช้พื้นที่ทุ่งบางระกำ
ตะกี้ก็มาจากเจียงไฮ้นะ
เป็นแก้มลิงธรรมชาติรองรับน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากและปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่สามารถนำน้ำเข้าไปกักเก็บในทุ่งบางระกำช่วยลดผลกระทบจากอุทกภัย
โอ้ นี่มาจากแม่จันเจียงไฮ้โอ้โหสวัสดีครับ
ที่จะเกิดขึ้นใน เศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผมเป็นมีป้ายหมดหน่อ
และในระหว่างที่กักเก็บน้ำไว้ในทุ่งบางระกำได้มีการบูรณาการร่วมกับกรมประมงส่งเสริมอาชีพเกษตรกร
เป็นอย่างไรบ้างครับสวัสดีครั
โดยการจัดหาพันธุ์ปลาน้ำจืด
บ
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
มาปล่อยลงในทุ่ง
ฮะ
วันนี้ลูกค้าเยอะเลย
บางระกำ ช่วยสร้างอาชีพประมงเป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกร
เยอะเลยใช่ไหมโอ้โหอันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเลยค่ะบูธมีตั้งแต่
ได้อีกทางหนึ่งด้วย
10 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ
ครับ
และเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายน
สำหรับคุ้ม 8พะเยาน้ำยั่งยืนโดยกรมชลประทานค่ะ
จะระบายน้ำออกจากทุ่งโดยให้เหลือน้ำค้างทุ่งไว้
รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
ให้เกษตรกรได้เตรียมแปลง
ก็คือมีเราเปิดทั้งวันเลย
ทั้ง
ทำนาปรัง
ค่ะก็คือสามารถ
วันวนไปเรื่อยๆ
ต่อไป
ไม่
เป็นการประหยัดน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนหลักได้เป็นอย่างมาก
ถ้ามาคนเดียวมา 2 คนก็คือเข้ามาร่วมกิจกรรมกับของเราได้เลย
นะ
ค่ะ
ของละ
หรือว่าถ้ามาเป็นทีมก็จะนำชมตั้งแต่จุดแรกโซนแรกจนถึงโซนสุดท้ายเลยแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกัน
มีโครงการบางระกำโมเดลขึ้นมานะครับมีการจัดการบริหารน้ำสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกร
โอเคครับ
พื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยได้เก็บเกี่ยวข้าวได้ทัน
นี่มีของรางวัล
นี่นะคะ
เพราะว่า
ด้วย
ของรางวัลด้วยนะคะมาร่วม
พอปลูกข้าวไวขึ้นมีการ
อันนี้
สนุกกันได้
จัดสรรน้ำจากกรมชลประทานมาให้
ได้เองหรือไว้เตรียมแจก
อันนี้เป็นของตัวอย่างนะ
เป็นโครงการและนโยบายที่
ตัวอย่
คะ
พี่น้องประชาชนเนี่ย
าง
เรียกลูกค้า
ได้รับผลประโยชน์
มียาดมกับกระเป๋า
นะคะว่าถ้าใครอยากได้แบบ
ถือว่าประสบความ
ผ้า
นี้ต้องเข้ามาที่คุ้ม 8 นะคะ
สำเร็จครับทางเกษตรกรเองก็มีความ
คุ้ม
พะเยาน้ำ
สุขมี
8
ยั่งยืนแล้วก็มาร่วมสนุกนะคะโพสต์
ความพึงพอใจในโครงการอีกส่วนหนึ่งก็วิถีชีวิตก็กลับมาในการ
ทาง Facebook นะคะถ่ายภาพภายในบริเวณงานที่เราจัดไว้สวยๆนะคะแล้วก็
หาปลาในช่วงที่น้ำท่วมล่ะก็มีความสุขดี
โพสต์ลง Facebook นะคะของท่านนะคะตั้งค่าเป็นสาธารณะพร้อมติดแฮชแท็กว่าคุ้ม 8 พะเยาน้ำยั่งยืนแล้วก็กรมชลประทานค่ะก็จะมีสิทธิ์ได้ร่วม
อยากจะฝากให้โครงการนี้นะครับอยู่กับพี่น้องประชาชนอยู่กับพื้นที่ลุ่มต่ำโครงการบางคำโมเดลต่อไปทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ทำการเกษตรได้
ลุ้น จับรางวัลก็จะมีรางวัลทั้งหมด
ยั่งยืนตลอดไปครับ
3 รางวัลนะคะ
จากประโยชน์ที่ได้
ครับ
อันนี้รางวัลที่ 1 ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบ
รับของโครงการบางระกำโมเดล
กระเป๋าครับ
ให้เกษตรกรและประชาชน
แล้วก็มียาดมพร้อมน่ารัก
ยาดม
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แล้วก็มีเป็นโพสต์อิทนะคะจากกรมชลประทานค่ะ
เมื่อน้ำหลากไหลมาชาวบ้านในทุ่งบางระกำ
ครับ ทุกวันที่
ก็แปลงผืนน้ำให้เป็นแหล่งทำกินปรับวิ่ถีชีวิต
มีงานเนี่ยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที
3 ค่ะ
ให้เข้ากับสายน้ำ
3 ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ตลอด
ทุกวันค่ะ
และเมื่อชลประทาน
ตลอดตั้งแต่
ได้ปรับพื้นที่รับน้ำให้
10 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลย
4 ทุ่มเลย
มั่นคงแข็งแรงวิถีประมง
ยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ก็บรรยากาศจะดีมากรวมถึงไฟที่ติดเนี่ยถ่ายภาพสวยมากๆ
ก็กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะอยู่ถึง
นับเป็นความสำเร็จ ที่ช่วยให้เกิดการดำรงชีพอย่างยั่งยืน
ไฟสว่างเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็หรือถ้าร้อนๆนะมานั่งรับลมมานั่งเป็นชมวิดีทัศน์นะคะ
ได้ครับ
มีหนังสั้น มีรายการสาระความรู้ความบันเทิงต่างๆของกรมชลประทานให้มานั่งชมกันตรงนี้ด้วย
โอเคครับขอบคุณทีมPR จากกรมชลประทานนะผม
ค่ะก็ เดี๋ยวเรานะคะจะมา
นี่ครับ
ให้สิทธิ์ชิงรางวัลกับพี่ๆที่อยู่กับเราตอนนี้เลย 5รางวัลเลยดีไหมคะ
ไหนรอลุ้นหน่อยสิ
ขอเจ้าหน้าที่ก่อนได้ไหมคะขอเจ้าหน้าที่มาช่วยกิจกรรมตรงนี้นิดนึงคะ
มาดูสักหน่อยครับว่าเปิ่น
เมื่อกี้
รางวัลเปิ่นได้กันจะได้สวัสดีครับนี่มาจากไหนกันครับนี่
ขอโทษนะคะ ขออภัย พิธีกรไฟแรงนิดนึงอยู่ใกล้ลำโพงไม่ได้เลยนะคะทะเลาะข้าวเกิดเล้
ครับเจียงไฮ้นะครับเนาะโอ มาจากเจียงไฮ้หลายคนเลยครับวันนี้
เมื่อกี้ที่พี่ๆดูไปนะคะก็จะเป็นโครงการอะไรคะคุณพี่
เจียงไฮ้มาเยอะนะครับ นี่
คุณพี่
บ้านปีเมืองน่องนะเจียงไฮ้พะเยานะฮะ
คะเมื่อกี้พี่ๆดูไปเป็นโครงการอะไรคะคุณพี่
บางระกำโมเดล
แจกเลยได้ไหมคะคุณพี่เขาตอบแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาดูครับว่ารางวัลตีกรมชลเปิ้นเตรียมนี่ได้รางวัลกันยากหรือง่ายจะได้นะฮะ
แจกเลยค่ะคุณพี่คะแจกให้คุณพี่คนนี้ก่อนเลย ขอคำถามที่สองเลยค่ะ
ขอไมค์เพิ่มหน่อยนะคะอยากสอบถามเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกนะคะพี่ๆมาจากจังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมคะแต่อ่างเก็บน้ำ
หลังจากที่ดู VR แล้วนะฮะ โอ้นี่มาจากพิษณุโลก
เราทางกรมชลประทานของเรามีทั้งเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำที่อยู่ทั่วประเทศเลยเราอยากให้คุณพี่ยกตัวอย่างดีกว่า ให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมารับทราบด้วยนะคะเผื่อใครที่อยู่ตรงนี้เราอยู่กันจังหวัดในส่วนของภาคเหนือรวมถึงภาคเหนือตอนล่างนะทางมาจากพิษณุโลกเลยนะคะ ทางภาคเหนือตอนบนอาจจะไม่รู้จักนะคะ หรือว่าอ่างเก็บน้ำที่เรามีเยอะแยะมากมายเนี่ย ขอคุณพี่สักหนึ่งท่านเป็นตัวแทน พูดชื่ออ่างเก็บน้ำสักหนึ่งอ่างเก็บน้ำเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำของกรมชลประทาน
ทั่วประเทศเลยนะคะ
ทั่วประเทศเลยที่ไหนก็ได้มีไหมคะ
เขื่อนอะไรก็ได้อ่างเก็บน้ำอะไรก็ได้
มาจากพิษณุโลกมีเขื่อนขนาดใหญ่อยู่เขื่อนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อ่ามีแล้วค่ะ
ไหน
เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนครับ
อยู่ที่อำเภออะไรคะอำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
อำเภอวัดโบสถ์ครับจังหวัดพิษณุโลกครับ
จังหวัด อ๋อคุณพี่มาจากพิษณุโลกเห็นไหมอันนี้เราก็จะได้
รับรางวัลกันไปง่ายๆเลย
ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะถามอีกถามอีกเอาให้เลือกสี
อ่า
อ้าวมีอีกอ่างอะไรดีคะเขื่อนอะไรเอ่ย
เขื่อนผาจุกครับ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เขื่อนผาจุกจังหวัดอุตรดิตถ์ตรงนี้นี่เองเพิ่งมีคอนเสิร์ตไปนะคะสำหรับเขื่อนผาจุก
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
มีใครอีกไหมคะ
ขออีกสักสองท่าน
ขออีกสักสองท่านได้ไหมคะ
ไหนไหนตรงไหนอีก
เร็วบอกเพื่อนได้นะคะกระซิบกระซิบ
ตรงไหนตรงไหน กระซิบกันก็ได้ เขื่อนนเรศวรอยู่จังหวัดอะไร
อยู่อำเภอพรหมพิรามครับ
เขื่อนนเรศวรพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโล
คุณพี่คนนี้ยกมือค่ะ
กคุณพี่คะคุณพี่จะไม่ออกจังหวัดอื่นเลยใช่ไหมคะรู้ว่ามาจากพิษณุโลกแต่ว่าคุณพี่จะพิษณุโลกทุกที่เลยนะ
ออกนอกพิษณุโลกแล้วค่ะ
เอาออกนอกพิษณุโลกขออีกหนึ่งท่าน
เขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนใช่ไหมคะโอเคชื่อเล่นพี่ก็เรียกชื่อเล่นเขื่อนแม่งัดชื่อจริงเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่อ่ะคุณพี่ยกมือมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างที่เราจะรู้กันของแม่งาน ค่ะขอบคุณค่ะ
เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนั่นก็จะเป็นเขื่อนอีกหนึ่งที่กรมชลประทานสร้างนะคะแต่ว่า รับผิดชอบนะคะร่วมกันโดยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะส่วนอ่างเก็บน้ำที่ก่อนหน้านี้ที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำของกรมชลประทานเป็นเขื่อนของกรมชลประทานทั้งหมดเลย
การไฟฟ้าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของรางวัลหมดหรือยัง
โอ
มีรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัล
้เรามีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งอันนะคะ
เราอยากได้ยินเสียงคุณพี่ไหมให้พูดถึงกรมเราสักนิดหนึ่งได้ไหมให้พูดถึงบูธนี้เราสักนิดหนึ่งได้ไหม
ใช่ในฐานะที่พี่ๆได้มาเยี่ยมคุ้มที่8พะเยาน้ำยั่งยืนของเรานะคะบูธของกรมชล
ขอตัวแทนได้ไหมคะขอผู้แทนสักหนึ่งท่านให้พูดถึงบูธของเราจากที่พี่ๆเข้ามาเดินตั้งแต่ตอนแรกจนเดิน ชม VTR แล้วเราที่เอาใจด้วยเอาคลิปบางระกำโมเดลของจังหวัดพิษณุโลกมาให้ชมด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มาเจอพิธีกรสาวสวยสองคนด้วยนะคะ
ทั้งที่จริงๆนะ แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีในอย่างที่บอกว่าในส่วนของตรงส่วนโซนที่2เรามีตารางอยู่นะคะตารางการออกอากาศรายการแต่ว่าเห็นพี่ๆมาจากพิษณุโลกกันเราก็เลยเอาคลิปบางระกำโมเดลมาให้ดู
บางระกำโมเดลเมื่อกี้พี่ๆบอกว่ามาจากพิษณุโลกอ่ะ
รู้อยู่แล้วคุณเอาเหรอ
อยากรู้อยากดูคลิปของพิษณุโลกอ่า
อำเภออื่น อ๋ออยากรู้ของพิษณุโลก
เขานึกว่าเราไม่มีเราบอกมีค่ะ
เรามีค่ะเรามีทั่วประเทศเราเอามาแต่ว่าอย่างที่บอกว่างานนี้เราเน้นของภาคเหนือ VTR ต่างๆก็จะเน้นในส่วนของภาคเหนือทั้งหมดเลยนะคะส่วนภาคเหนืออ่ะแล้วขอตัวแทนดีกว่าขอพี่ๆหนึ่งท่านได้ไหมคะให้พูดถึงพวกหนูหน่อยก็ได้
หนึ่งท่านนะคะพูดความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ว่าไปนะครับก็ เป็นมาก็ต้องหลายปีแล้วนะครับ
เดี๋ยวเนี่ยอยู่กับเราอยู่จนถึงวันที่3เลยดีกว่าไม่ให้กลับแล้ว
เล่นมุกอยู่นะ
เดี๋ยวกลับพร้อมกันไว้ส่งหนูสุโขทัยด้วย
อ๋อคนสุโขทัยเหรอฮะ
สุโขทัยจ้ะ
โอ้ใกล้บ้านใกล้กันเลย
แวะส่งด้วย
ผมอยู่วังวน
อยู่ไหน
วังวนมาพิแก่น
วังวนว้ายใกล้ๆกันเลย <laughs> มีอะไรพูดถึงนิดนึงค่ะ
ครับก็ตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเข้ามานะครับก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นแล้วนะครับสำหรับบูธนี้นะครับพอเดินมาอีกนิดนึงก็ขยายความรู้ให้กับเรานะครับจากที่เรารู้แค่นี้ก็เพิ่มขยายให้นะครับแล้วเดินมาอีกบูธหนึ่งอันนี้ก็เป็นทั้งทักษะการทำนะครับที่เราได้ รู้การกระทำไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรต่างๆนะครับแล้วมาบูธนี้ประทับใจมากเลยนะครับโฆษกสวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ คุณ
ขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้ขอบคุณค่ะเสียงประมือด้วยค่ะคือเราอ่ะฟังได้แต่คำว่าโฆษกสวยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในแบบประเมินนะคะเราจะมีแบบประเมินของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยก็เขียนไปเลยนะคะบูธพะเยาน้ำยั่งยืน
ใช่ค่ะ พิธีกรบูธของใช่ค่ะพิธีกรสวยมาก
โฆษก สวยมากเลยต้องโฆษกค่ะคุณพี่เขาบอกโฆษก
โฆษกโอเค
ไม่เหมือนกันมีพิธีกรมีโฆษกนะคะพวกหนูเป็นโฆษกโอเคขอบคุณค่ะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตมอบรางวัลนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่มาเยี่ยมชมคุ้มที่8พะเยาน้ำยั่งยืนของกรมชลประทานของเราค่ะ
ขอบคุณพี่ๆนะคะ ก็รบกวนเนาะอย่างที่บอกว่ากลับไปก็มีอะไรที่ประทับใจก็สามารถบอกต่อกันได้นะคะเพราะว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเรา
ใช่
โอเคครับ
ก็จะเจอกันแบบนี้แหละบ่อยๆ
ก็อย่าง
แน่นอน
ก็ถือว่าได้รางวัลกันไปแล้วฮะก็
ค่ะ
คุ้มนี่นะก็มีกิจกรรมสนุกสนุกแล้วก็ตีให้ความรู้สำหรับอัน
จะเห็นหน้าพวกเราบ้างนะคะ
คนตีมาพอแล้วก็ได้ของรางวัล
นิดๆหน่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน
เยอะแยะมากมายครับถ้าใครสนใจก็
Facebook ก็นอกจากจะมีข่าวสารและความสาระความรู้ความบันเทิงรวมถึงมีการไลฟ์สดบ่อยๆด้วย
ตลอดงานถึงวันที่3 มกราก็เข้ามาได้ครับ นี่ฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เราจะถ่ายทอดสดในกิจกรรมต่างๆของเรา
เดี๋ยวเขาจะไป เดินแอวดู
กรมชลประทานของเรามีกิจกรรมมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่นะคะเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะหรือว่าพี่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่างๆนะคะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะช่วยกันติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะคะชาวกรมชลประทานด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
คุ้มอื่นกันต่อนะฮะ ตอนนี้คือ คุ้ม8 นะฮะ พะเยายั่งยืน เดี๋ยวเขาจะไปคุ้มไหนต่อดี เดี๋ยวผมขอ วันนี้ผมขออนุญาต
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเมื่อกี้พี่ๆที่เขาเป็น
ทำคุ้มละหนึ่งคลิปแล้วกันนะฮะเพราะว่า
ที่ของดีนะคะว่าอย่าลืมนะคะ 4:45
เวลา
ตรงบริเวณหน้า
ไปเปิดข้อมูลดูครับ
พญานาคนะคะใครไม่ทันตกถ้าตกรถมาหาพวกหนูที่นี่นะคะพวกหนูก็ยังอยู่ที่นี่จนวันสุดท้ายเหมือนกันค่ะพวกหนูก็ยังไม่มีรถกลับค่ะ
อาจจะได้ใจประโยชน์ในเรื่องของการตัดต่อได้ตัวถ้าหน่วยงานไหนจะเอาไปตัดต่อ ก็ จะได้บ่ต้องโหลดคลิปยาวนะเพราะฉะนั้น คุ้มละหนึ่งคลิปตอนนี้ผมได้หนึ่งคลิปละคุ้มแปดหน้า
ค่ะเดี๋ยว
พะเยาน้ำยั่งยืนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับจะเจอคุ้มไหน
ยุงหนาตายทุกตัวเลยค่ะคุณพี่
กันต่อก็อย่าลืมคอยติดตามครับผมสวัสดีครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะสำหรับ